ท้าไปถึงเท้าส่งไปถึงใจทุกใจ ไม่มีทีมใดทีมไหนที่เป็นเหมือนเราไม่เคยกลัว ไม่มีคำว่าถอย คือความภูมิใจที่เราสู้ไปด้วยกันชิงเอารางวัลความฝันมาเป็นของเราทุกนาที
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมบอลเจษฎาพรศรีสงฆ์หนึ่งในทีมงานของ thaileague online นะครับก็พาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ในงานเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการของกระต่ายแก้วของย่านปทุมธานีนะครับนั่นก็คือสโมสรบางกอกกลาส เอฟ ซี นั่นเองนะครับซึ่งงานเนี่ยมีอยู่ข้างหลังผมนะครับหลักๆในวันนี้พวกเขาก็จะเปิดตัวทีมอย่างเป็นทางการนะครับนักเตะและก็รวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชด้วยครับและอีกอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือในเรื่องของ Rabbit Girl ซึ่งน่าจะถูกใจหนุ่มๆอย่างแน่นอนที่วันนี้เขาก็จะมีการเปิดตัวน้องๆหน้าใหม่ๆที่จะมารับหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องครับนั่นก็คือเรื่องของเสื้อแข่งขันที่ปีนี้มีข่าวว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยซึ่งในงานนี้ก็จะรู้แล้วว่าทางบางกอกกลาสพวกเขาจะใส่ชุดสีอะไรลงเล่นเป็นทั้งเกมเหย้าเกมเยือนนะครับและก็ก่อนที่จะจบงานนะครับก็จะมีคุณบอยพีซเมเกอร์นะครับนักร้องจากค่ายแกรมมี่มาขับกล่อมเพลงให้กับบรรดาแฟนบอลที่อยู่ข้างหลังผมนี่เลยครับที่วันนี้ซื้อตั๋วเข้ามารับชมงานนะครับได้รับฟังและก็ปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับอะไรครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปพบกับบรรยากาศในงานนี้ทั้งหมดนะครับของการเปิดตัวสโมสรบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ
แหม
โอ้โห แฟนๆ BGFC เราน่ารักที่สุด เมื่อสักครู่ก่อนที่งานจะเริ่มค่ะพี่โยคะ เรานั่งฟัง โอ้โห แฟนๆ คึกคัก ส่งเสียงกันคึกคัก พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่ก็ใกล้จะเปิดขึ้นมา
Dancing birds wandering round, around. We are trash. We are trash.
The world is spinning us round and round. Wheels are turning us upside down. Gotta get up, gotta get up now. The world is spinning us round and round. Wheels are turning us upside down. Filthy sound, spoken words, underground we are. Gotta get up now. Morning lights, dirty town, modern life. Filthy sound, spoken words, underground. Dancing birds, wandering round.
We come to cheer B G B G F C.
อ่ะนะฮะ ก็
ก่อนอื่นนะฮะขอขอบคุณทาง ท่านสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่มาวันนี้แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ ลืมไม่ได้ก็คือทางแฟนบอลของเรานะครับ BGFC ทุกคนนะครับ ปีนี้คงอีกปีหนึ่งที่จริงๆแล้วปีที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่านไปเร็วมากนะฮะที่ผมจำความได้เนี่ยศูนย์เก้ามาหนึ่งศูนย์มาก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับพอมาปีสองพันสิบเอ็ดนี่ก็ สิ่งใหม่ๆผมเชื่อว่ามีอีกเยอะ
ก็แน่นอนนะคะพละกำลังสำคัญของพวกเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันนะคะสนับสนุนส่งแรงใจแล้วก็นักฟุตบอลทุกๆท่านก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายร่วมกันอย่างที่บอกไว้ปีนี้เป็นปีกระต่ายปีของพวกเรา
ครับ กับและนี่คือการเปิดตัวของสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ